ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ สิบสาม กรกฎาคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในเอเฟซัสบทที่สองข้อที่เจ็ดที่แปดได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เพื่อว่าในยุคต่อๆไป พระองค์จะได้ทรงสำแดงพระคุณของพระองค์อันอุดมเหลือล้น ในการซึ่งพระองค์ได้ทรงเมตตาเราในพระเยซูคริสต์ด้วยว่าซึ่งท่านทั้งหลายรอดนั้นก็รอดโดยพระคุณเพราะความเชื่อ และมิใช่โดยตัวท่านทั้งหลายกระทำเอง แต่พระเจ้าทรงประทานให้ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในฮิบรูบทที่สามข้อที่หนึ่งได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เหตุฉะนั้นดูก่อนท่านพี่น้องธรรมิกชน ผู้ตอบสนองด้วยกันกับเรา โดยการที่พระเจ้าทรงเรียกจงนึกถึงอัครทูตและมหาปุโรหิต ผู้ซึ่งเราเชื่อและรับนั้นคือพระเยซู และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่สามสิบสี่ข้อที่ห้าได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เขาทั้งหลายเพ่งดูพระองค์และเบิกบานเพื่อหน้าตาของเขาจะไม่ต้องอาย อาเมน และถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เราอยากให้เจ้ารับรู้ถึงความยิ่งใหญ่ของความรอดของเจ้า และความชื่นชมยินดีของผู้ที่ถูกรักด้วยความรักนิรันดร์อย่างสมบูรณ์ ลูกเอ๋ย เจ้ามักตัดสินตัวเองจากสิ่งที่เจ้าทำ ความรู้สึกหรือรูปร่างหน้าตาของเจ้า เจ้าจะรู้สึกว่าตัวเองมีค่าพอสำหรับความรักของเรา ก็ต่อเมื่อเจ้ารู้สึกพอใจในตัวเอง เจ้าจะรู้สึกว่าเจ้าเป็นลูกที่รักของเราจริงๆ ก็ต่อเมื่อสิ่งต่างๆ รวมทั้งการงานของเจ้าเป็นไปได้ด้วยดี แต่เมื่อเจ้ารู้สึกท้อแท้ใจ เจ้าก็เลือกที่จะตัดสินตนเอง และพยายามแก้ไขข้อผิดพลาดด้วยตัวของเจ้า แต่แทนที่จะพยายามแก้ไขสิ่งต่างๆ ด้วยตัวเจ้าเอง จงเพ่งดูเราผู้เป็นคนรักแห่งจิตวิญญาณของเจ้า ลูกเอ๋ย อย่าเสียเวลาและกำลังไปเปล่าๆ กับการตัดสินตนเองเลย จงหันมานมัสการเรา จงจำไว้ว่าเรามองเห็นเจ้าเป็นผู้ที่ถูกสวมด้วยความชอบธรรมของเรา และเรารักเจ้าด้วยความรักอันสมบูรณ์ อาเมน ก็ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
ใจ ในความยินดีเต็มล้น ภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์ ขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหวในเรา ด้วยฤทธิ์แห่งพระวิญญาณ เติมชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความเต็มดีเต็มล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิ รันดร์